โรงเรียนบะฮีวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง สอง สี่ หมู่ แปด ตำบลบะฮี อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ สี่เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ ปัจจุบันโรงเรียนบะฮีวิทยาคม บริหารงานโดย นางสุภารัตน์ อัฐประจง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนเดช จอมคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนบะฮีวิทยาคม ได้ดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนบะฮีวิทยาคมได้กำหนดมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ระยะเวลา ห้า ปี และสอดคล้องกับมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน สาม การดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ โรงเรียนบะฮีวิทยาคมได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการระบบคุณภาพ แบบ Pajik Model ตามแผนงานโครงการ แผนปฏิบัติการประจำปี ในการพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายใน สี่ ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำหนดภารกิจและปฏิทินการดำเนินงาน มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายในปีละหนึ่งครั้ง ห้า ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีการติดตามผลการดำเนินงาน ก่อน ระหว่าง และหลังการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งให้ผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามปฏิทินที่กำหนด หก จัดทำรายงานการประเมินผลตนเองตามมาตรฐานการศึกษา จากการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามทิศทางและเป้าหมายที่กำหนด ตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษา และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี โดยการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเชิงประจักษ์ ที่สะท้อนคุณภาพสถานศึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา เพื่อจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีผลการประเมินตนเองในมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม และมาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม
การดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน ภายใต้ สาม มาตรฐาน สิบหก ตัวชี้วัด มีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบะฮีวิทยาคม พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดดังนี้ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบะฮีวิทยาคม พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรม แกปโมเดล ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการดังนี้ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้นวัตกรรมแกปโมเดล ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับอำเภอ ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย อาชีวศึกษาหรือเทียบเท่า ในการประกวดโครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say to Drug สอง ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประกวดคลิปวิดีโอภาพยนตร์สั้น ครอบครัวคุณธรรม เรื่อง แม่ของฉัน ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม รางวัลระดับดีมาก การคัดเลือกผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ไม่กำหนดช่วงชั้น งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มคัดเลือกที่ สอง จำนวน หก รายการ หก รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปด รายการ เจ็ด รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มที่ สอง จำนวน หก รายการ
มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบะฮีวิทยาคม มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจน ภายใต้ระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ป่าจิกโมเดล นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารส่งเสริมให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ เป็นครูยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้ระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลระดับดีเลิศ ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ ระดับภาค ประจำปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับจังหวัดสกลนคร นโยบายที่ ห้า เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านคุณธรรมจริยธรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ การดำเนินงานเสริมสร้างการตระหนักรู้ ภูมิคุ้มกัน เพื่อรู้เท่าทันภัยคุกคามทางไซเบอร์ ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร รางวัลระดับดีเลิศ สถานศึกษาที่มีผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการประกวดผลงานแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการศึกษา ภายใต้โครงการยกระดับการศึกษา โดยผ่านกลไก กสจ.สกลนคร จากคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร รางวัลรองชนะเลิศ การประกวดผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการการนิเทศแบบ Space Model การยกระดับสถานศึกษา พัฒนาครูสู่ทักษะการเรียนรู้เพื่ออาชีพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ผลงานดีเด่นของผู้บริหารสถานศึกษา คณะผู้บริหารโรงเรียนบะฮีวิทยาคม ได้รับการยอมรับด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานต้นสังกัด ผลงานดีเด่นของครูผู้สอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูโรงเรียนบะฮีวิทยาคม ได้รับรางวัลด้านคุณภาพการจัดการเรียนการสอน และด้านการปฏิบัติงานอื่น ๆ เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบะฮีวิทยาคม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น ครูจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้เกี่ยวข้อง ทราบอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
สรุปผลการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เปรียบเทียบย้อนหลัง สาม ปีการศึกษา ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้พบว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลลัพธ์ของการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดแปด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่หก มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา พบว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบห้า มีผลการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองศูนย์ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสอง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ พบว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าหนึ่ง